Love is me, love is you, love is everywhere.
กินแล้วนะครับ
ระวังร้อนนะ
ได้ครับ เดี๋ยวเป่าก่อน อืมอืม
ร้อนไปไหม
อืมอ๋อ
อร่อยไหมครับ
เออครับ
ทำไมเจอเพื่อนทำหน้าอย่างนั้นครับฮิว
มาทำไม
ทำไม เพื่อนจะหิวข้าวไม่เป็นแล้วไง แล้วร้านนี้มึงนั่งได้คนเดียวเหรอใครอะ
น้อง
อ๋อรุ่นน้อง
น้องที่กูจีบ
น่ารักสุดด้วย
ไอ้โจ ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ
ทำไม กูจะทำความรู้จักตามภาษาพี่น้องไม่ได้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้กันไม่ได้ ไปก็ได้ ไปก่อนนะครับ สงสัยวันนี้พี่ต้องไปกินร้านอื่น
ครับ สวัสดีครับ เพื่อนพี่เหรอครับ
อืม ชื่อโจฮันนะครับ
อ๋อ คนนี้นี่เอง
เตอร์รู้จักเหรอ
ครับ รู้จักสิ พี่เขาออกจะดัง คนพูดถึงเยอะแยะ
พูดถึงว่าอะไรครับ
ก็หล่อ
แล้วตัวจริงล่ะ
ก็หล่อครับ
แล้วพี่ล่ะ
กินไปเลย เย็นหมดแล้วอืมน่ากินจังเลย รอแป๊บนึงนะลูก เดี๋ยวกินนะ
เค้กกับโกโก้ที่นี่อร่อยไหม
ก็อร่อยนะครับ ชอบครับ
ได้กินของโปรดแบบเนี้ยอารมณ์ดีขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่ครับ แล้วพี่จำได้ด้วยเหรอครับ ว่าของโปรดผมคืออะไร
อะไรที่เกี่ยวกับเตอร์ พี่จำได้หมดแหละ
ขอบคุณนะครับ
เตอร์ครับ เจอกันที่สโม อย่าหลบหน้าพี่อีกนะ
ครับ
พี่ขอจีบเตอร์นะ
ตำรวจยังไง ชิปหาย ไปหนีหนีหนี เอ้ยกลับมาแล้วเหรอไปไหนมาวะ
กินข้าวอะ
ไปกินข้าวกับพี่หมอมาดิ แน่
แม่พ่อง
เฮ้ยจริงดิสรุปไปกับพี่ฮิวมาเหรอ ไปเดทมาเหรอ เป็นไงบ้างอะ
เดทหาอะไรไม่ได้เดทโว้ย
แล้วสรุปยังไง
เป็นไงอะไร
ก็พี่ฮิวไง
ไม่รู้
พี่เขาจีบมึงเหรอ
คงงั้นมั้ง
ถ้าคนอื่นรู้ว่าเป็นมึงที่พี่เขาจีบนะร้องไห้กันแน่
โหนั่นน่ะดิคนมีตั้งเยอะตั้งแยะมาจีบกูทำไมก็ไม่รู้ มึง หรือว่าพี่เขาจะแกล้งกูวะ
ๆเขาจะแกล้งมึงทำไมวะ แบบมาทำให้มึงรักแล้วก็ทิ้งมึงเงี้ยเหรอ
โอ้ใครจะไปรู้วะ
แบบนั้นก็เกินไป
ก็ไม่แน่ปะวะมึง
ก็ถ้ามึงไม่ชอบมึงก็แค่ปฏิเสธพี่เขาไปตรง
กูปฏิเสธไปแล้ว
ๆพี่เขาไม่ยอมเหรอ
ไปอาบน้ำดีกว่า
เอ้า
คุยกับมึงไม่รู้เรื่องเลย
มึงไม่ได้คำตอบเลย
เล่นเกมไปเลยมึงอะเล่นทั้งวันทั้งคืนเล่นให้ตามึงบอดไปเลย
เฮ้ย กูเล่นได้แต่มึงเอ้า มึงเล่าไม่เคลียร์
มึงพาน้องไปถ่ายรูปมาวะ
เสือก
ไม่แกรู้ป่ะว่าพี่ฮิวเขาลงรูปใครอะ